หมอเก่ง Channel สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนยายใบนะคะ ยายใบบ้านคลองน้ำใสนะคะ ยายใบวันนี้มาทำอะไรคะ
มาขึ้นมะขามค่ะ มาเก็บมะขาม
มะขามอะไรคะ
มะขามใหญ่ฝักโต
โอ้หวานเหรอคะ
เปรี้ยวอร่อยนะเปรี้ยวแต่อร่อยนี่ค่ะ
อ้าว ไหนคะ
อันนี้ยังไม่สุกค่ะ
โอ้ นี่คือมะขามรสเปรี้ยวนะคะ
ค่ะ
โอ้ฝักใหญ่มาก
ค่ะยังไม่สุก
โอ้ อันนี้ก็ขายได้เหรอคะ
อันนี้ก็ขายได้ไปดองค่ะ
โอ
อร่อยน้ะ
แม่ค้าจะซื้อไปดองนะคะดองขาย
ค่ะ
เราขายแบบนี้เลยทั้งฝักเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ กิโลกรัมละเท่าไหร่คะแบบนี้
ไม่แพงค่ะ15 บาท
โอ้ คือเราส่งเขา15 บาท
ค่ะ
15 บาท
สดสด
สดสด
ถ้าอยากได้10ก็มาขึ้นเองนะคะ
อ๋อ คือถ้าอยากได้กิโลกรัมละ
อ่า 10 บาท
10 บาท
ค่ะ มาขึ้นเอง
มาขึ้นเองมาเก็บเอง
มาเก็บเอง
โอ้
ถ้าเก็บให้15 บาทค่ะ
เราเก็บให้ขึ้นให้นี่คือคิด15 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้สุกค่ะ อันนี้สุก
เดี๋ยวนะทีนี้นะ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นมะขามเปรี้ยวที่สุกแล้วนะคะ
ค่ะไปใส่ต้มยำ
อันนี้คือมะขามเปรี้ยวที่สุกแล้ว คือแบบนี้ก็ขายได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ แบบนี้กิโลกรัมละ
ไม่แพงค่ะ60 บาท
โอ้ แกะขายแบบไหนดี
แกะแล้ว เอาเปลือกออก
เปลือกออกแล้วก็เม็ดละคะ
ก็ เม็ดก็เอาออกด้วย
อ๋อซ่อมให้ทุกอย่าง
ขายถูกๆค่ะซ่อมให้ทุกอย่าง 60 บาท
คือ เอาเปลือกออก เอาก้างออก
ไม่เอาออกค่ะ
เอาก้างไม่เอาออกเหรอคะ
บางคนเขาไม่ชอบ เขาเอาก้างๆไว้
อ๋อ อ๋อเหรอเอาแต่เม็ดกับเปลือกแข็งๆออกกิโลกรัมละ
เอาแต่เม็ดออกเอาแต่เม็ดออก ค่ะ 60 บาท
60 บาทนะคะ
อ่า
โอ้โห ราคาดีมากเลย
แล้วแต่ลูกค้าสั่งไม่ต้องเอาไอ้นี่ออกก็มี
คือแล้วแต่ว่าเขาจะสั่งแบบไหน
ค่ะ
อ๋อ นี่คือกิโลกรัมละ60 บาท
60 บาทค่ะ
ที่สุกแล้วเปรี้ยวเขาก็จะไปทำเป็นมะขามเปียก
มะขามเปียก ใส่ส้มตำ
ใส่ส้มตำอ๋อ
ใส่ต้มยำ
ใส่ต้มยำ โอ้ ราคาดีมากเลยยายใบ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
โอ้ วันนี้มาเก็บคาดว่าจะได้หลายเข่งอยู่เนาะ
ค่ะยังขึ้นอยู่
อ๋อ
ยังไม่หมด
ยังขึ้นอยู่เดี๋ยวเราจะไปดูว่าใครเป็นคนขึ้นมันลงมานะคะ ยายวัดยายใบวัดดูสิคะ
<laughs>
จะขนาดยาวยาวแค่ไหน โอ้1 คืบเลยนะคะ ฝักยาวมาก
<laughs>
ยายยกขึ้นมาดู
เอาเลยคืบไปเลย <laughs>
คืบมาเลย โอ้ ฝักยาวมาก ฝักยาวมาก โอ้โห ปลูกกันนะคะ ปลูกเยอะๆ มีชื่อพันธุ์ไหมคะ
เขาบอก
เขาว่าเป็นพันธุ์อะไร
พันมะขาม
มะขามเปรี้ยว
ฝักโต
ฮะ
ฝักโต มะขามเปรี้ยวฝักโต <laughs> จ้า
อ๋อ ตอนไปซื้อบอกว่า มะขามเปรี้ยวฝักโต
ค่ะ
ก็โตจริงๆนะนี
พนักงานขึ้น่ค่ะ
เป็นต้นมะขามของยายใบนะคะ นี่พนักงานเรากำลังจะขึ้น
ค่ะ พนักงานคะพนักงานหันหน้ามาทางนี้หน่อย
โอ้ โอ้โห
อ๋อ
นี่
พนักงาน
ปีนขึ้นไปสอยมะขามลงมาเองเลยนะคะ ต้นนี้อายุกี่ปีแล้วคะ
ค่ะ 3 ปีค่ะ
อ๋อ ต้นนี้คือ3 ปีนะคะยายเข้าไปโอบดูซิมันใหญ่ขนาดไหนมะขามเปรี้ยว3
ค่ะ
ปี อ๋อ แต่ต้นก็ไม่สูงมากนะยาย
ค่ะไม่สูงค่ะ
3 ปีก็คือ
มันลูกดกแล้วนะ3 ปีนี่
ปลูกคือเริ่มปลูกกี่ปีมันเป็นผลเป็นฝัก
2 ปี
อ๋อมะขามเปรี้ยวปลูก
เริ่มแล้ว
2 ปีก็คือติดฝัก
ค่ะ3 ปีนี่มันก็เยอะถ้า3
ขายได้แล้ว
ปี
อ๋อคือมันก็จะเริ่มดกขึ้นเรื่อยๆดกขึ้นเรื่อยๆนี่ตาสวนเป็นคนขึ้นนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ อ่ะ <laughs> ค่ะพนักงาน
โอ้พนักงาน ตาอายุเท่าไหร่แล้วทำไมยังปีนต้นไม้ได้อยู่เลย
9
69 ปีแล้วนะคะโอ้สุดยอดมากสงสัยจะกินมะขามบ่อยนะเนี่ยแข็งแรงค่ะวิตามินซีเยอะขามที่ตาสวนคือขึ้นไปสอยนะคะเขย่าเขย่า
นี่คือมะ
ฝักไหนที่มันสุกมันก็จะร่วงลงมาเองนะคะ เยอะเลยตอนนี้ก็เยอะเลย นี่เยอะเลย คนที่อยู่ข้างล่างก็จะคอยเก็บนะคะเก็บแล้วก็ไปคัด คัดก็แกะ แกะให้เรียบร้อยแล้วค่อยส่งกับ แม่ค้าพ่อค้านี่อีกต้นหนึ่งนะคะก็จะไม่สูงมากนะคะ ต้นนี้ก็อายุ3 ปีเหมือนกันใช่ไหมคะยายใบ
ค่ะปลูกวันเดียวกัน
ปลูกวันเดียวกันพร้อมกันเลยค่ะ โอ้ยนี่นะคะต้นมะขามเปรี้ยวนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ ลูกก็ดกอยู่นะโอ้โห เป็นร่มเงาได้ด้วย โอ้โหมะขามหวานไม่เอาเราจะเอามะขามเปรี้ยวนะคะวันนี้มะขามเปรี้ยวอันนี้คือเกษตรส่งเสริมเลยนะคะให้ปลูกมันจะมีรสเปรี้ยวมาก
ค่ะราคาด
มากๆราคาก็ดีนะคะรสเปรี้ยวๆมากกว่ามะขามพื้นบ้านเรานะคะเหมาะกับการทำน้ำพริกนะคะ
ี
แต่ถ้าเอาไปดองขายดองแบบหวานก็จะเปลืองน้ำตาลหน่อยนะคะ แม่ลูกฝักใหญ่มากฝักใหญ่มากมีวิธีเก็บรักษาให้นานๆไหมคะยายใบเราจะทำยังไงดีมะขามเปรี้ยวเราเยอะๆเยอะๆเราอยากเก็บไว้ใช้นานๆทำยังไงดี
ค่ะต้องเก็บใส่ตู้เย็นไว้ช่องธรรมดา
แกะเปลือกออก
แกะเปลือกออกแล้วก็ใส่
เม็ด
ถุง
เอาออกด้วยไหมคะ
เม็ดไม่ต้องก็ได้
แกะเปลือกนอกออก
3 ปี4 ปียังเหมือนเดิม
รสชาติก็คงเดิม
คงเดิมสีสันเหมือนเดิม
โอ้สุดยอดเลยเก็บไว้ทานได้นาน
ถ้า เอาไว้ข้างนอก
ๆนอกตู้เย็น
นอกตู้เย็นไม่ถึงปีมันก็ดำ
อ๋อผิวมันจะดำ
แต่ว่ารสชาติเหมือนเดิม
อ๋อถ้าเก็บในตู้เย็น
ค่ะ
สีจะคงเดิมรสชาติก็คงเดิม
คงเดิม ค่ะ
3 ปี
เหมือนเดิม
โอ้เหมือนเดิม
เหมือนสาวพันปีเลย <laughs> จ้าจ้า
โอ้โหเจ๋งมากเลยใครมีมะขามเยอะๆเก็บไว้ทานนานๆนะคะอย่าลืมนะคะแช่ในตู้เย็นนะคะ
ค่ะทดสอบแล้ว
ค่ะ
ยังเหมือนเดิม
ยายบายปีหนึ่งมันเป็นกี่ครั้งคะมะขามเปรี้ยวเรา
ครั้งเดียวค่ะ
เอาเป็นปีละครั้งเหรอคะ
ค่ะ ปีละครั้ง
อ๋อแต่ก็ทำเงินได้อยู่เนาะ
ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ดีคะต้นหนึ่งจะประมาณให้หน่อย
ต้นนี้ประมาณ
เก็บครั้งขายเอาปีหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้เยอะหรอก1,500
ปีหนึ่ง
ค่ะ
คือ 1,500 บาทต่อต้น
ค่ะ ต่อต้น
ก็ได้อยู่นะคะ
ค่ะ
เราก็ปลูกหลายๆต้น
ค่ะก็ได้ <laughs>
ถ้าอยากได้หลายๆบาท ปีหนึ่งต้นหนึ่งได้ประมาณ
ใช่
1,500 บาท
ค่ะ
นี่อย่างต่ำนะ
ค่ะ
นี่คือ
ถ้ามันเป็นดกกว่านี้มันก็ได้เยอะกว่านี้
อ๋อถ้าดกกว่านี้เราก็จะได้เยอะกว่านี้
ค่ะ
อ๋อนี่ไม่ดกนะได้ 1,500 ต่อปีต่อต้นนะคะ
ค่ะต่อปีต่อต้น
อ๋อ ปลูกเสริมกันเยอะๆนะคะมะขามเปรี้ยวก็ เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะนี่เต็มตะกร้าเลยนะคะยายก็จะเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็ไปแกะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แกะส่งตลาดนะคะตลาดบ้านเรามีที่ไหนบ้างคะยาย
มีหนองแวง
ตลาดบ้านหนองแวงน้อย
ค่ะ นิคมคำสร้อยก็ม
นี่คมีคำสร้อยก็คือรับไม่อั้น
ค่ะ
มีเท่าไหร่เอามา
มีเท่าไหร่เอามา
โอ้โห ปลูกกันเยอะๆนะคะปลูกกันเยอะๆขอบคุณมากนะคะวันนี้สำหรับที่รับชมติดตามอย่าลืมติดตามช่องหมอเก่ง Channel นะคะสวัสดีค่ะ